สวัสดีท่านผู้ชม อยู่กับผมเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้พา ท่านผู้ชมมาดูรถ อัดฟางกันหน่อยครับผมคันนี้ก็ ลูกค้าฝากขายนะครับผม รถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่อยู่กับเจ้าของรถแล้วเสียสวัสดีครับผม
ครับผมครับ
เอาเสียแนะนำตัวหน่อย
ครับ
เสียชื่ออะไรนะ
ชื่อสนชื่อสน
พี่สนนะผม
ครับ
เป็นยังไงเนาะถึง อยากจะปล่อยเจ้า
ไม่มีเวลาไม่มีเวลามันชนกับงานรถเกี่ยว
รถอัด อ๋อเสียมีรถเกี่ยวกี่คันเนี่ยตอนนี้
ไม่มีลูกน้องขับ สาม
ของอะไรบ้างอะ
เป็นคูโบต้า105หมดเลย
105ทั้ง3คันเลย
ครับ
อ๋อ
หมดเลย
ก็คันนี้เพิ่งเอามานานหรือยัง
เพิ่งโตมาเสร็จมาปีนี้แหละ
อ๋อได้อัดบ้างยังเนี่ย
อัดมาประมาณ500ก้อน
500ก้อนนะ
ครับแล้วก็ไม่มีเวลาทำ
โอ้ ไม่มีเวลาทำ
ครับ
ก็ ตั้งราคาไว้เท่าไหร่
ตั้งราคาไว้เดิมตั้งไว้ที่85ครับแต่ก็คุยกันได้
ก็ต่อรองได้ใช่ไหม
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะ 85
สนใจก็ ครับ
ตัวนี้850,000ต่อบทเท่าไหร่
ต่อก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้อ๋อ
850,000ซื้อช่วงล่างเข้ามา300,000ช่วงล่างเดินได้แล้วก็เครื่องอีก
ครับ
ช่วงล่าง300,000จ้างเขาต่อ200,000 แล้วเครื่องอีก300,000
อ๋อ <laughs> แต่รถ
แล้วก็มาเช็คเองอีกหมดประมาณ 40,000 50,000 นี่แหละ
อ๋อ
ก็ ถ้า850,000คือไม่ได้เอากำไร
คือไม่เอากำไรเลย
ไม่เอากำไรเลยครับ
ก็คือ แหมกำไรแทบจะไม่มีนะ
ครับไม่มีเลยครับ
แล้วก็ยิ่งใครที่อยากได้ช่วงนี้ด้วยนี่ไปทำเนี่ยไม่ได้เลยนะ
ครับ ก็คนตามเยอะแยะอยู่คนตามให้อัด
อ๋อแต่สวยนะ
สวย
ทรงนี้สวยอ่ะเดี๋ยวมาดูครับผมตัวนี้
เป็นช่วงล่าง105
เป็นช่วงล่างของรถเกี่ยว 105เลยนะ
105 ครับ105หมดเลย
อ๋อนี่ช่วงล่าง
ช่วงล่างเช็คใหม่หมด
ขึ้น พวก ช่วงล่างนี่105นี่ปรับขึ้นลงได้ไหมตัวนี้
อันนี้ไม่ได้แล้วครับ
เอาแบบล็อกตายตัวเลยนะ
ครับ ล็อกตายตัวแล้ว
อ๋อ มันก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่เนาะมันไม่ใช่รถเกี่ยวเนาะ
ครับ ครับ
เป็นช่วงล่างของรถเกี่ยวคูโบต้า 105X เลย
105X
นี่105นี่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ
ครับ
ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ105ปกติก็ใช้ 70
ส่วนมากช่วงล่าง105 เขาไม่ตัดขาย
105เนี่ยหายาก
หายาก
แต่ตัวนี้เป็นช่วงล่าง105เลยทุกคนนะ ปกติที่เราเห็นก็มี70 95นะ95ที่ก็ทำกันนะครับ ก็ถือว่าดีเลย ช่วงล่าง105ใช้เครื่องยนต์ของอะไรล่ะ
ของคูโบต้า105เลย
ของ105เลย
ครับ 105ทั้งชุดเลย
อ๋อ
มาทั้งเครื่องมาทั้งเกียร์หมดเลย
มาทั้ง ได้เครื่องได้เกียร์ช่วงล่างมาหมดเลย
ช่วงล่างมาหมดเลย
แล้วก็ตัวนี้ตู้ของอะไรฮะ
ตู้ของแม็กซี่124
แมสซี่124 อันนี้มันรุ่นยอดฮิตหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ยอดฮิตรุ่นฮิตเลยนี่
ยอดฮิตเลยนะแมสซี่นี่โอ้โห
ครับ ครับ
ถ้ารถไถลากนี่ก็ถือว่ารุ่นนี้แพงที่สุดนะ
ครับ
124นะครับ อัดไว้นะครับผม โอ้แจ๋วเลยนะ แล้วก็ขึ้นโครงสร้างให้เขาทำ โครงสร้างตัวนี้ขึ้นตู้ได้ใช้ระบบเพลาเนาะ
ครับระบบเพลา
ระบบเพลา เดี๋ยวเรามาดู รอบคันกันก่อนนะครับทุกคน อันนี้คือ อ๋อ เขาทำปิดไว้
อันนี้เป็น ครับปิดไว้
กัน ต่างๆนี่ระบบของเขานะ โอ้ เขาใช้ตัวเพลาทดเลยเนาะ
ครับรถ
ใช้เครื่องยนต์คูโบต้าตัวนี้เครื่อง4สูบหรือเปล่า
สี่สูบครับ
เครื่อง4สูบนะ
สี่สูบ
โอ้โห
ของคูโบต้า105เลยติดรถมาเลย
หม้อน้ำหม้อออยนี่อย่างใหญ่เลยนะ
ครับ
สามารถถอดซ่อมได้นะครับผม โครงสร้างของเขานี่ก็โล่งเลยเนาะ
โล่ง
โล่งตัวนี้เครื่องเทอร์โบเนาะ
เทอร์โบครับ
เทอร์โบ direct นะครับ เครื่องคูโบต้านี่ก็เป็นประหยัดน้ำมัน พอสมควร
ส่วนช่วงล่างก็เช็คเป็นอะไรศูนย์หมดแล้ว ที่ซื้อติดรถมาก็ถอดทิ้งหมด
โรลเลอร์อะไรก็เช็คไปแล้ว
ครับโรลง roller พวกแกนพวกลูกปืนเป็นอะไรศูนย์หมดเลย
ครับ
แล้วก็ตัวหน้าเป็น เพลาใหญ่แล้ว
อ๋อ
ถ้ารุ่นแรกๆมันจะเป็นเพลาเล็ก
ครับ
ตัวนี้อันนี้ตัวหน้าเป็นเพลาใหญ่หมด
เป็นเพลาใหญ่หมดแล้ว
ครับ
ปาก ฟักฟางขึ้นตู้นี่ก็ ใหญ่น่าดูนะ
ก็ใหญ่แม็กซี่ใหญ่124
ไม่มีย่นนะเอาขนาดของเขาเลยเนาะ
ครับ
ระบบของเขานี่ก็ ควบคุมการขับก็เหมือนรถเกี่ยวทั่วไปนั่นแหละ เพิ่มขึ้นตู้เพิ่ม พวก อะไรอะ ยกคอขึ้นลงเนาะ
ครับ
ทำมาจากร้านไหนนะ
ช้างการเกษตร
ช้างการเกษตรอยู่ที่ไหน
ขุขันธ์
ขุขันเนาะ แต่เขาจัดวางได้ดีเหมือนกันนะโครงสร้างอะไรก็แข็งแรงนะ เหล็กรางอย่างดีนะเหล็กรางหน้าแหละนะ โครงสร้างก็เป็นเหล็กรางหน้าสี่ใช่ไหมพี่
หน้าสี่
หน้าสี่นะ
ครับ
แข็งแรงน่าดูเลย ใช้กระบอกยกหนึ่งลูก พวกนี้เกียร์อะไรเช็คเรียบร้อยใช่ไหมพวกเนี้ย
เช็คเรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรเรียบร้อยหมด เช็คหมดแล้ว
ลูกปืนอะไรก็เช็คหมดแล้วนะ
ของเดิมติดรถมาทั้งเพลา ตัวเดินอะไรก็เปลี่ยนหมด
ครับ
ถอดเปลี่ยนหมด
โหใครได้คันนี้ไปผมว่าเจ๋วเลยนะ <laughs> เอาไปใช้ สบายๆเลยแล้วก็ได้ราคาพิเศษด้วย
คนขับคล่องใช้ได้
โอ้โหเอาชุดถาดมีฝั่งด้านหลัง
ชุดถาดมีฝั่งนี้ถอด ดึงตัวนี้มา
อ๋อ
ดึงตัวบนมาเป็นถาด ไม่ได้วางตรงนี้ฟางตรงนี้บางทีฟางมันจะเข้าหม้อน้ำมันร้อน
ครับ ถ้าตัวบนมันจะอยู่ฝั่งไหน
ตัวบนจะดึงมานี่แหละสไลด์มาฝั่งนี้เลย
อ๋อดึงมานี่ อยู่ด้านบนใช่ไหม
ครับอยู่ด้านบนเลย
อ๋อแล้วก็ด้านหลัง
ด้านหลัง
ถาด วางฟางครับไว้ทอยฟาง นี่ทอยฟางนะครับ นี่ครับ โอ้ <laughs> โอ้ย อ๋อมันดึงออกมาได้ใช่ไหม
ดึงออกมาได้
โอ้
ดึงมามันก็นี่แหละถาดมันจะอยู่ประมาณนี้
อ๋อนี่
ครับ
แหม่ดึงแรงไปหน่อยนะ
แรงไปหน่อย
<laughs> โอ้แต่ก็มันก็ยังมีถือว่าเป็นถาด
ครับ ดึง
ให้สำหรับเดินรอบคันได้นะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้เอาเรือฟลงได้ไหม
ได้ง่าย วันนี้นะ
รถอัดฟางนี่ต้องใช้ทีมงานนะครับผมอย่างน้อยเนี่ย3 คนเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวกางให้ดูเลยครับผมชุดถาด ก่อนที่จะใช้งานนะครับก็ต้องกางออกนะครับผมประมาณนี้ นี่ครับ เลื่อนได้ครับผมข้างบน นี่คือก่อนทำงานนะครับ <laughs> ต้องกางให้หมดเลยนะ นี่ ประมาณนี้ครับผม ทำงานของเขาฝั่งนู้นก็กางด้วยนะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมด้านบนครับผม นะระบบการทำงานก็ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะ ก็ควบคุมช่วงล่างแล้วก็ ควบคุมชุดปากแล้วก็ มีขึ้นตู้เนาะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมแต่ก็ดูโล่งดี สะอาดดีครับผมมีหลังคามาให้ด้วย นะด้านบนก็ ประมาณนี้เลยทุกคน ระบบเขาทำมาดีครับผมไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ดูแลง่ายครับผมนะเอา เดี๋ยวจะลอง ทดสอบระบบการทำงานของ ตู้ แล้วก็ ส่วนปากต่างๆครับผม อันนี้อะไรตั้งสายพานบ่ อ๋อ
มันมารีดใหม่รีดมันยังจับ
โอ้ชุดนี้เขาสามารถถอดได้เนาะเวลาซ่อมอะไรก็ดีนะ
ง่าย
ป้องกันพวกเด็กน้อยนั่งเล่นนั่งอะไรเนาะ
ครับ
ไอพี่ตู้นี่เป็นของเก่านอกนะไหม
ก็นอกเลยนี่
ซื้อมาเก่านอกเลยเนาะใหม่เลย
ถอดจากตู้คอนเทนเนอร์มาเลย
อ๋อเอามาขึ้นตัวนี้เลยเดียวโดยเฉพาะเลย
เอามาก็มาประกอบเองอะไรเอง
อ๋อคือแสดงว่ายังไม่ได้ใช้ลากเลยนะ
อย่าง
อ๋อ850,000ครับผมใครสนใจก็มา ดูได้ครับมาต่อรอง กับเจ้าของรถโดยตรงเลยนะครับ นะ เดี๋ยวจะทำการเทส ระบบการทำงาน นะครับ นี่ มีหลังคาบังแดดบังฝนเลยฮะ เครื่อง รุ่นนี้น่าจะประหยัดน้ำมันเนาะ
ประหยัดครับ
ประหยัดน้ำมันนะครับ ใช้เครื่องยนต์ เพียงแค่4สูบเทอร์โบนี่ กำลังล้นเหลืออยู่ฮะไม่ต้องใช้ถึง6สูบนะครับ มีคนสนใจหลายคนอยู่ครับผมนะ ก็ใครพร้อมก็ มาเอาก่อนเลย นะ เดี๋ยวชมระบบการทำงานของเขาฮะ ขึ้นตู้ครับผม นี่คือการทำงานครับผมระบบตู้อัดกับชุดปากฟักฟางครับ เวลาอัดเร่งรอบประมาณเท่าไหร่
ฮะ
เวลาอัดเร่งรอบประมาณเท่าไหร่
รอบ ก็ดูกับรอบไอ้ตัวนี้เอาถ้าความหนาเราดูเราถ้าความบางเราก็ยิ่งอัดได้
อ๋อ ครับครับ
ฟังเสียงเครื่องเอา มาก
มีแตรไหมเนี่ย
เนี่ย
<laughs> โอเคโอเค เอา ได้ชมระบบการทำงานแล้วนะครับผม แต่ว่าไม่ได้ออกงานอัดให้ดูนะครับผมเพราะว่าแถวๆนี้หมดงานแล้ว <laughs> เอาใครสนใจครับผม มาดูรถได้ครับอยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ออกจากสุรินทร์มาไม่ไกลนะครับมาต่อรองราคากับทาง ป๋าแกได้ครับผมนะ รับประกันการใช้งานครับผม ฮะป๋า
รับเตียงไป
รับประกันนะ เอาไปใช้งาน ไม่มีปัญหาเลยนะ
เตียงหลังแล้วปืนจุ๊บ
เฮ้ย เอา
ครับ
รับประกันว่าโอเคนะ
โอเคครับผม
โอเค
ครับ
เอาไปใช้งานเลยครับผมไม่ต้องไปเช็คอะไร
ผ่านการทดลองเรียบร้อย
ผ่านการทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอามานี่ต้องมาเช็คอีกนะ ก่อนลงอัดนะผม ต้องเช็คจนเรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วก็ใช้งานนะครับ ใครสนใจก็ มาดูได้ครับผมนะ รถอัดฟาง ล้อแท็กช่วงล่าง 105X หายากจริงๆนะช่วงล่างนี่ นะใครได้คันนี้ไปก็ถือว่า คุ้มอยู่ครับผมคุ้มนะครับ เอา 850,000 บาท นะครับผมต่อรอง ก็ใครจะปิดการขายก็โทรมาปิดได้เลยนะครับ ฤดูกาลนี้นะครับผม ตัดสินใจช้าไปนี่พลาดโอกาสเลยนะครับผมสำหรับใครที่มี ปัจจัยอยู่ในกระเป๋าแล้วนะ <laughs> เพราะว่าสั่งทำเนี่ยไม่ใช่ได้เลยนะ ต้องรอ หลายเดือนเลยแหละบางทีข้ามปีครับผมนะ ข้ามปี ยิ่งตอนนี้ด้วยนี่หลายร้านหลายอู่นี่ก็ยอดสั่งจองกัน ยาวเลยครับผมนะใคร จะสั่งตอนนี้ก็นู่นแหละ ปีหน้านะครับ เอาใครมีตังค์ปีนี้อยากจะเอาไปใช้งานครับ มาปิดการขายได้เลยครับผมพร้อมใช้ตู้ใหญ่บล็อกใหญ่ นะครับผม ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน นะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะฝากกันไว้ด้วยนะฮะ